ทุกคนฟังให้ดีนะคะสำคัญมากเลยนะเรื่องเท้า ทีนี้ใครที่มี อ่ะเราจะดูกันแค่บนฝ่าเท้านะคะเพราะถ้าดู ใต้ฝ่าเท้าอะค่ะต้องไปดูที่หมอมดแดง <laughs> ไม่ได้รู้จักท่านหรอกนะคะก็เคยไปดูกับท่านเฉยๆนะคะเดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าได้รายได้อะไรนู่นนี่นั่นไม่มีนะคะ อ่ะคุณจะดูตรงนี้ให้นะคะสมมุติว่าตรงนี้เป็นเท้า ทุกคนคะสมมุติว่าตรงนี้คุณเป็นเท้า ให้คุณสังเกตไม่ว่าคุณนะคะจะเท้าอูมเท้าแฟบเท้าแบนเท้าสั้นเท้ายาวให้คุณสังเกตว่าคุณเห็นเส้นเลือดของคุณไหมนะคะให้สังเกตนะ ถ้าคุณสามารถมองเห็นเส้นเลือดของคุณออกเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลออกเป็นสีเขียวๆออกเป็นสีอะไรก็ตามแต่มองเห็นเส้น อนาคตดีค่ะ คนที่มองเห็นเส้นเลือดตัวเองที่บนฝ่าเท้ามันมองเห็นเองอะค่ะเรามาดูใกล้ๆหรือดูไกลๆหรือยังไงเราก็จะเห็นเส้นเลือดมันขึ้นนั่นแสดงว่าชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองค่ะเพราะฐานเราดีฐานเราเลี้ยงดูคือฐานคือเท้าข้างล่างอะค่ะ ฐานดีทำให้ข้างบนนะคะ นะคะทำให้ข้างบนน่ะถูกหล่อเลี้ยงได้ดีพอหล่อเลี้ยงดีทุกคนเส้นไม่จม นะคะเส้นจะไม่จม พอเท้าเราดีนั่นหมายความว่าการเดินการเหินการอะไรของเราดีนะคะ มันจะบอกถึงว่าเส้นเลือดไม่จม เส้นเลือดลอยนั่นหมายความว่าสุขภาพดีคุณจะรวยคุณจะมั่งคั่งในโลกอนาคตไม่ใช่ในอนาคตข้างหน้าชาติหน้านะคะในอนาคตอันใกล้นะคะในอนาคตอันใกล้เพราะฉะนั้นให้สำรวจค่ะว่าคุณน่ะเห็นเส้นเลือดคุณหรือเปล่าแต่ถ้าใครมองยังไงก็ไม่เห็นบีบแล้วบีบอีกเค้นแล้วเค้นอีก เส้นก็ไม่ขึ้นตบแล้วตบอีกตบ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 เส้นก็ไม่ขึ้นทุกคนคะอันนั้นลำบากต่อไปก่อนลำบากต่อไปก่อน เพราะเส้นมันจม คุณจะลำบากไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นจะขึ้นนะคะโอเคนะพอเส้นมันขึ้นมันเห็นเส้นนะคะที่เท้าเนาะมองไปปุ๊บมันจะมองเห็นเป็นเส้นเลือดอะค่ะทุกคนนะบางคนเท้าอูมบอกว่าครูหนูเท้าอูมหนูต้องไม่เห็นแน่เลยทุกคนต่อให้เท้าอูมเท้ายาวเท้าเล็กเท้าสั้นเท้าอะไรก็ตาม ถ้ารากฐานดีอะค่ะมันจะตีเส้นขึ้นข้างบนนะคะเส้นมันจะลอย ทีนี้ทุกคนครูคะนิ้วหนูค่ะพอเอามาวางแล้วนิ้วเป็นรู <laughs> นิ้วเท้าเป็นรูหนูต้องใส่แหวนที่นิ้วเท้าไหมคะ ไม่ต้องค่ะนะคะไม่ต้อง เอาแหวนไปใส่ที่นิ้วเท้านะมันผิดธรรมเนียมประเพณี เส้นชัดบ่งบอกถึงอะไรได้บ้าง เหมือนที่ครูบอกว่าเนี่ยโอ้ ทุกคนมันจะรวยไปไหนเนี่ยมันจะรวยไปไหนมันขึ้นทุกเส้นมันบุ๋มทุกรูเนี่ยมันจะรวยไปไหนแล้วมันตรงศาสตร์เขาหมดเลยอ่ะอันไหนเป็นรูอีฉันมีรูทุกอันนะคะนิ้วอีฉันแบบยาวเนาะฉันก็ใส่แหวนค่ะนะคะใส่แหวนอันนี้ไม่มีรูอีฉันก็ไม่ใส่เห็นไหมฉันก็ใส่อันมีรูเห็นไหมคะเนี่ย นะ เชื่อไปเถอะเชื่อแล้วก็ไม่ได้ไปขอตังค์ใครซื้อแหวนเนาะ ทีนี้ค่ะ ทีนี้ ทุกคนคะ เรามาดูกันค่ะ เส้นบ่งบอกอะไร จริงๆแล้วเส้นเลือดของเราบ่งบอกสุขภาพนะคะ ถ้าเราเห็นเส้นเนี่ย เราอย่าตกใจนะคะ ว่าเอ้ยเราเป็นโรคหรือเปล่าทำไมเส้นเลือดปูดดูนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่เลือดเราไหลเวียนดี เส้นเลือดเราดีนะคะ เราจะมองเห็นเส้นเลือดเราอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเท้าหรือมือนะคะ เมื่อเราเห็นแบบนี้ค่ะ ตามตำรานะคะเขาบอกว่าบ่งบอกถึงสุขภาพที่ดี อนาคตที่ดี อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราเช็คได้แล้วถ้าใครยังไม่มีโอ้โหครูคะหนูมองไม่เห็นเส้นเลือดเลย วันนี้ครูมีวิธีมาบอกคุณค่ะ แล้วเป็นวิธีที่ดีมากๆ ทุกคนก็ดูสิครูค่ะ8 ปีนะ8 ปีแล้วนะ นับนิ้วได้เลย8 ปีที่ครูค่ะ ไม่พึ่งยาเคมีเลย8 ปีแล้วนะคะ ที่ครูไม่หาหมอเลย